กี่ชีวิตวะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แถวนี้แถวนี้หาได้เพื่อนได้เพื่อน
นี่ชีวิต
หนึ่งตัว เห็นแวบๆเหมือนหนึ่งชีวิตอะแต่มันมีไกลๆอยู่ไม่แน่ใจว่า
มา ตรงนั้นนะสองชีวิต
ตะวันอยู่นิ่งนะ ตะวันอยู่นิ่งบังบังให้กูออก
เฮ้ยนี่ไอ้นี่หนึ่งชีวิตไอ้นี่หนึ่งชีวิต
เนี่ยหนึ่งชีวิต
อ่า ดีมากนอนนอนน่ะดีนั่นแหละดีนั่นแหละนอนไปเลยสวยสวยมากนอน
อยู่ในบ้าน
โอ้ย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 สวนกูจะตายไอ้เหี้ย
บ้านไหนวะ
บ้านหลังนู้นนะ
อู้ กูดักแล้วเพื่อน สองตัวเลยตรงกู
สู้
หาปืนแป๊บนึง
เอ้ยว่าไม่สองว่ะสามตัวว่ะ
มีกระสุนเขียวมา
กูจะไปช่วยมาได้หรือเปล่าวะ
เออเสียงใครรถใครวะ
ไอ้ชนเลยเพื่อน
อุ้ย
เอาให้ตายไอ้
ไอ้ T_wan ไหนอะเอ็มคุณส่งซีอยู่ไหนวะ
M24
อ้าวอ้าวอ้าว
นี่ไง เนี่ย
คืออันนี้คือกูต้องอันนี้คือต้องมาหามึงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
กูโดนยิงว่ะ กูโดนยิงเลย
ขึ้นเขาปะวะเขาอยู่ในวง
ยาแล้วหนีดีกว่าปั๊มยาแล้วถอยดีกว่าไอ้ใจเย็นไอ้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 ทำแบบพ่อมึงอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ย T_wan โดน T_wan กูโดน
ใช่กูก็โดน
ไอ้เหี้ยนี่แกล้งกูหรือเปล่า อ่ะแล้วกูกลับยังไงล่ะเพื่อน
ไม่รู้จักไหม
ไม่ใช่ฝั่งไอ้ไม่ใช่ฝั่งพวกนั้นพวกใหม่เลย
สามตัวนะสายมึงมีสามตัวเลยนะ
ไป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 เลยไปเลยไปเลยให้มันเล่นกันให้มันเล่นกันไป ให้มันเล่นกันไปให้มันเล่นกันไปไป
มึงเล่นกับกูไงมันเล่นกับมึง
กูเจ็บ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  กูเจ็บกูเจ็บไอ้เหี้ย
สัตว์มันต้องเจ็บกว่าเห็นปะ
ไม่ใกล้ๆมึงเลยเพื่อนใกล้มึงอ่ะน้องเราใช่ปะตอนนั้นน้องเขาใช่ปะ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังมาข้างหลังอ้อมมาข้างหลังอ้อมมามาเขียว
มาเขียว
พวกมันนะเดี๋ยวพวกมันโอ๊ย
ไม่ใช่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 คนละตี้กัน
มันอ้อมซ้ายมาไอ้
ไกลปะอยู่ตรงเขาเลยปะกำลังไปชิดกำลังชิดเขานั่นเลย
มาส้ม
ตรงมาส้มอ่ะตรงมาส้มเลย
น้องส้มนี่ไกลหรือไกลไวะเฮีย
นี่ต้นไม้มักส้ม
เหลือกี่ตัว
ต้นไม้มักส้มตัวหนึ่งเสื้อม่วง
มันกูไม่เห็นนะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวดูมัน
สวัสดี มันไม่ตาย
น็อก
น็อกปะ
น็อกน็อก
สวยเพื่อน มีอีกตัวนะมันมีสองตัวนะกำลัง
แล้วไอ้ตรงมาเขียวอ่ะ
ไอ้ตรงเนินไปเอาไหมชาร์จไหม
ไม่รู้มันขึ้นมายังวะ
ไม่รู้กูจะไปใครจะไปไหม
มันมาตรงนี้มันมาตรงนี้แน่เลย
ใครจะไปไหม
ไม่มา
ไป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 
ไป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 
กูจะชาร์จมาเขียว
เอาเลยเอาเลยเลยเลยเดี๋ยวขอกระสุนก่อนตามไป เดี๋ยวรถใครอ่ะ อุ้ยข่วยเอ้ยเอาเลยเพื่อน
เอาเลยตอน
โอ้ยเหี้ยแม่ง
เฮ้ยมันข้างหลังมึง
เหี้ย
สวยเพื่อน
กูลงมาแล้วนะ
นั่งนั่งรถเป่าเหินไอ้เอ้ย
ซ้ายก็มีนะซ้ายก็มีนะช่วยกูก่อนช่วยกูก่อน
มีตัวไหนอีกวะใหม่
ช่วยกูเหมือนปะ
มาฟ้าเหรอ
ทางซ้ายซ้ายซ้ายทางซ้ายอ่ะ
โอ้
ตรงมาฟ้าเหรอ
ซ้าย
ไม่แน่ใจซ้ายซ้ายซ้ายข้างข้างหน้า
ซ้ายซ้ายซ้ายมึงซ้ายกู
195 195
ซ้ายไหน
195
อะไรคือซ้ายวะ
195
ร้อย
195ไอ้เหี้ย
กูโดน
ก็
หึกูโดนฝั่งม้าเขียวยิงเหรอ
ทางเก่าทางเก่าเราทางเก่าเราทางเก่าเรา
ตรงเนี้ย แถวเนี้ยแถวเนี้ยแถวเนี้ยอยู่ไรก็ห้าโวยเหี้ย
กูเห็นแล้วอยู่นอกวง
ตอนนั้นไหมตอน
อยู่นอกวง น็อกน็
เออ
เราวิ่งตัด
อกน็อกน็อก
ดึง ไหนวะ
ยางแตกยางแตกรู้ยางแตกแล้ว
ยาหมดแล้วอ่ะเอ้ยมียาบ้างสองนั้นนะก่อน
มีกล่องทองอยู่นอกวง
แสดงว่ามันต้องอยู่ซ้ายอะไม่ซ้ายก็ที่ไหนที่หนึ่งเฮ้ย
ว้าว AW
ไม่ซ้ายข้างหน้าเลยไอ้สัตว์ไอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
สโมกให้หน่อยได้ไหม
ตรงไหนวะมาไหนวะ
มักส้ม
โอ้ย
มักส้มก็มี
อ่ะถึงปะ
อ้ออ้ออ้อ
โดนน้ำเฮ้ย AW น้ำหนึ่ง
ใจ
T_wan T_wan
ไม่ตาย
อยู่หลังต้นไม้ไว้
เข้า
ตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ได้
สามหมอก่อน
ใช่ใช่
คิดปะก่อน
มึงจะไม่ให้กูเข้าต้นไม้หน่อยเหรอ
มาฮะ
โอ้ยไม่โดน
เผื่อมันโยนระเบิดมาต้นไม้
จะเข้าอยู่เลย
ขนาดมือไม้แต่เจ็บอยู่นะ
เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะไอ้เหี้ย
โอ้ย
โซขาโฟ
อ้าว สองตัวเลยก่อนโอ้เรียบร้อย
เหมือนมันลงไปข้างล่างแล้วนี่
เหรอ มันจะ ซ้ายหนึ่งตัวมันจะโล่งๆอยู่ปะ
หาไม่เจอวะ
เสียงเงียบเสียงเงียบไปแล้ว
หลังบ้านปะวะ
สองตัวเลยใช่ไหม
ไม่รู้ว่าเป็นตัวเดียว
เออสองตัวสองตัว
น้องหนึ่งน้องหนึ่งเดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียวตัวนี้ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงรั้วตรงรั้วตรงรั้ว
เออตัวเดียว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  เดียว เอามาน้องพี่เอามัน
เฮ้ยไม่ตายวะ
ไอ้ก้อน
ไม่ตายอ่ะเฮ้ย
ก้อน
โอเคโอเค
ไอ้ก้อน
เออเฮียโอ้
เออ
เหี้ยอะไรวะไอ้ทำไมกูเห็นกาดกาดมารัวๆเลย
ไม่ตายไอ้สัส
มัน
มาเร็วมาเร็วมาเร็วไปหรือเปล่าเพื่อน
มีกำบังเหรอกู ไม่มีกำบังไอ้เหี้ย
ไม่แล้วนะใช่
เฮ้ยอีกแมตช์หนึ่ง5 นาที
เหรอ
อืม
ไปคือแพ้เลย กูไม่ใส่ไง ถูกแล้ว
คุณ ตรงนี้นี่หว่าม้าเหลืองอ่ะตอนเห็นปะ
อ๋อ
น็อกหนึ่งตัว
ตอนเห็นม้า
เห็นละ
เหลืองมาเพื่อน
มาฟาดมาฟาดหน่อยเสียงใครอะ มอไซค์ใครสวยอ้าว
มาเปิด
ตัวร้านนี่กูตัวร้านนี่
นอนลงไปแล้ว
หึตายเหรอ
มันนอนมันกดนอน
ไม่ตายไม่
อ๋อใช่ไหมไม่ตาย
เอายิงกู
ตรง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 กลางคู่ล่ะ
กูยิงมัดเหลืองแล้วมันนอนลงไปแล้ว เข้าหัวแล้ววะ
ไอ้ไม้โดนมาเหลืองนั้นนะ
ใช่ โอ้โหขวา ไหนวะ ขวาไหนวะ มีได้อยู่
สัส
ลงไปสิขวาตัวขวานะ ไม่ได้ละมัน
ไอ้วงบีบร้าย
เอ๊ะ
ตรงบนหนึ่งตัว ก็สมมติมาหน่อยได้ปะสมมติขึ้นมาหน่อยได้ปะ
ไปหนึ่ง
โดนไปสองนัดแล้ว
ไม่ทันหรอ เดี๋ยวนี้ อีกยาวกว่านี้หน่อยได้ไหมไม่น่าทันแล้วไหวอ่ะไม่ทันละไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันละ เออ
โอ้แต่
เพราะว่าเล่นทีละตัวก็เล่นตัวหน้าก่อน เรียบร้อย
โอ้โห
เรียบร้อย
ตอนหน้ากูตัวหนึ่ง
เว้ย
ต้องหินเลย
สามตัวสามตัวกูที่เห็นอะ
สามตัวเลยเฮีย
กำลังไปกำลังไป
แต่อยู่คนละทิศ
ลงไป
ตอนเห็นปะโผล่ละโผล่ละ
อ๋อ
ตอน
กูไม่ได้ช่วยไม่ได้วิ่งกูเก็บอันดับอยู่
ซึ่งมัน จังวะเหี้ยเห็นไหมล่ะกูบอกแล้ว บอกแล้วเว้ยคำว่าใดไม่มีอยู่จริงหรอก
นิ่งจังวะนิ่งจนไม่ต้องคุมแล้วแปลกๆไปเหี้ย
กูเห็นแล้ว กูเห็นแล้ว
เข้าหัว น็อกหนึ่ง
เอาน็อกเฮียจอกจัดเข้าไปด่ามันเข้าไปด่ามัน
มีตัวมีตัว
มีกี่ ตรงไหนล่ะ
ตรงหิน มีตัว
มีสองตัวเหรอ
ใช่
ขวาบนก็ซ้ายบนก็มีนั่นน่ะ
แม่งตุงตุงจัด แม่งตุงตุงอ่ะไอ้เหี้ย ระเบิดเข้าไปเลย กูมึงทำได้ ตรงสโมกอ่ะ สวยตายยังไงก็ตาย โอเคไอ้เหี้ย
อะไรมันระเบิดน่านฟ้าวะ
พุ อุ้ยอุ้ยเจ็บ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 
เจ็บคือโดนใช่ไหม
โดนเอกสองนัดอ่ะ
หึ
โอ้ย
สวย
ไอ้
พอดีมันหมดตึงกันนะ
อยู่ตรงกำแพงปะ
ไม่รู้แต่ว่ามีตัวหนึ่ง
อยู่
ต้องถูกแล้วนี่สองศพนี่
ใน คอวยของฉัน
โอ้กูกดกระโดด เดี๋ยวกูดูมาร์คส้มอ่ะ
อาม่ารู้จักไอ้นี่ไหมการรัดเท้าอ่ะจีนอ่ะ
รู้จักไหม
ที่เขารัดขาเนี่ยเขาเริ่มมาตั้งแต่ตอนไหนสมัยก่อน
เป็นร้อยร้อยสอง
วิ่งมาเขียววิ่ง
เที่ยวสมัยก่อน
แสดงว่าตอนอาม่าไม่ต้องรัด
อ้าวไอ้เหี้ยยิงไม่โดน
มักส้มอยู่ไหนวะ
อาม่ามองอาม่าไม่เดียว
นั่นไงเพื่อน
ไม่อยากโกละ
หัวหลุด
พวงหวยทางเพศไอ้พวงหวยทางเพศเพื่อน
เหี้ยเลยอะ
รักเราแล้วอีกคนกูจะ
ตรงไหน T_wan
ด้านหลังกูอะ
ไงดี
ยิงซัก
ทางทำหนาตรงป่วยม้วย
แสดงว่า
มาเขียวขยับแล้วนะ
เล่นตัวข้างหลังก่อนก็ได้มั้ง
มาเขียวขยับมาเขียวขยับ
แง่เดียวว่าอี
ตัวข้างหลังอยู่ใกล้กว่าปะ
ใช่
ไม่ต้องทำอะไรราคาเดียวจะคนแย่นะ
มีหลังตรงเนี้ยไอ้มันยิงไม่
เข้าไปใน
เฮ้เท่าชุกเลยสัก
กูเข้าไปในบางส้มก่อนดีกว่า
เล็กๆใจนี่
มักเขียวอยู่ไหนแล้ววะ
ออกมาเขียวมันดิ้นรนอยู่
เออ น่าจะแถวเนี้ย
เจ็บอะตัวสีม้วยนะ
ยิงอะ
แล้วปกติเวลาเขารัดเนี่ยเขารัดกับอายุเท่าไหร่
10 กว่าขวบเดี๋ยวไก่โปซอยไก่นา
มักส้มไอ้สัตว์อยู่ไหนไอ้เหี้ย
เว้ย เนี่ย
ไม่เหม็นนะ
มึง
แม่งก็เท่าไก่เอาเราที่
ยื้อตรงนั้นก็ได้นะ T_wan
อาม่ารู้จักไอ้นี่ไหมการรัดเท้าอ่ะจีนอ่ะ
รู้จักไหม
ที่เขารัดขาเนี่ยเขา ตั้งแต่
ใครปาระเบิดตรงกำแพงวะ
นี่
เฮ้ยกูเจอม้าเขียวแล้ว
เท้าเล็กๆในรองเท้า หรือว่าสวยงามแต่ข้างในต้องรัดเท้า
สวย ตัวเดียว
ถามว่าเริ่มได้ยังไงมีเรื่องเล่ากันว่า
ที่อะไรวะ
อยู่ไหนวะ
จักรพรรดิลี ปลายราชวงศ์
ต่างหินเหรอวะไม่น่าใช่มั้ง
หนอนต้นไม้สักต้นเนี่ยสองต้นเนี้ยแหละ เดี๋ยวหินนู้นวะ
ต้นไหน
ใช่
ไม่รู้
พวกเราโผล่ไปดิผมจะได้รู้
เพราะ
ฮะ
หินมักส้ม
อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ดับเข้ามาเลยดับเข้ามาเลย
อ้อมซ้าย ขวาเลย
เฮียยิงฟรีเฮียยิงฟรี
เรียบร้อย
ฟรีจัดอะเฮียเห็นทั้งตัว
มันเล็งมึงเล็งมันเล็งอยู่
โอ้ยเล่นตุงๆไปก่อนเว้ย
เฮ้ย
สูง
ว้า
ติดไปแล้วเหรอติดไปแล้วเหรอ
ตรง
ไม่ติดแค่
ไม่ได้ติด ไม่ได้ติด
เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
เฮีย